ว้าวมาอีกแล้วครับกับแกะกล่องลาซาด้า นี่ คือ สาย USB นะครับ เพราะว่า กล้องผม USB มัน เสียแล้วมัน ติดต่อเอาข้อมูลไม่ได้ต้องถอด เอส ดี ออกมา กะว่าซื้อมาเพื่อ เสียบต่อว่าจะได้ไหมหรือว่าช่องเสียบตัวนั้นมันเสียไปแล้ว ต่อ USB ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับถอดออกได้แต่แกะดูก่อนครับว่าได้ของไหม ดูต่อดูรับดูครับเอา แหก แหก แวบนี่ครับผลการแหก ได้มาแล้ว นี่ครับตามนี้เลย
Okay.
สายข้อมูลกล้อง USB ใช้สำหรับกล้อง โซนี่ใช้ได้ ใช้ได้จริงนะครับ ต้องลองดูต่อไป โอเค นี่นะครับได้มาแล้ว โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR ว่าคลิปต่อไปจะเป็นมาในแนวไหน หลายๆแนวครับในช่อง เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ก็อย่างว่าครับ ช่วงนี้ตกงาน <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR มาวันนี้ครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR ที่ลาซาด้าแรกร้านของครับ